คนเกิดนักษัตริย์ปีขาล ปีเสือ พลังธาตุไม้ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนจอ พลังดิน ธาตุไฟ พลังธาตุของเดือนเป็นโชคลาภและกระตุ้นพลังธาตุประจำตัวของคนปีขาล และนักษัตริย์ปีขาลกับจอเป็นนักษัตริย์คู่มิตร ส่งผลทำให้ในเดือนนี้ คนปีขาลมีความราบรื่นในเรื่องการงานมากขึ้น มีโอกาสให้ได้แสดงความสามารถเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุน โดยเฉพาะคนปีขาลที่เกิดพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด การงานโดดเด่น ได้รับโอกาสใหม่ๆ อาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับการโปรโมทให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น อาจมีงานพิเศษมีรายได้เสริม คนที่มุ่งร้ายแพ้ภัยตนเอง คนปีขาลที่เกิดปี สองพันห้าร้อยห้า ระวังคนรอบข้างนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ คนปีขาลจะออกหน้าช่วยเหลือใคร ต้องดูเหตุผลให้ดี คิดให้รอบคอบ ส่วนคนปีขาลในรอบอื่นๆ ในเดือนนี้ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโชค ทางด้านการงานและการเงินมีลาภลอย ได้พบปะเพื่อนฝูง มี connection ใหม่ๆ ด้านการงาน ปัญหาคลี่คลาย การงานราบรื่น มีงานพิเศษ หากค้าขาย ยอดขายเพิ่มมากขึ้น ควรดูแลพนักงานและงานเอกสารให้ดี ด้านการเงินมีรายได้ที่ดี การเงินคล่องตัว ด้านความรัก ราบรื่นหวานชื่น ด้านสุขภาพ แข็งแรงดี แต่ต้องระวังอย่าหักโหมงานหนัก แนะนำให้คนปีขาล สวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องประดับ โทนสีธาตุไม้ เพื่อช่วยเสริมพลังธาตุประจำตัว ทำให้คนปีขาลมีโอกาสที่ดีด้านการงานและการเงิน มีโชคลาภ มีผู้ช่วยเหลือที่ดีมากยิ่งขึ้น